บดให้บักนาวที่มันคายน้ำออกมาให้เบิด
แต่ว่าปากมันมันคือแม่
มันให้ให้มันละเอียดมันไปโอ้
โอ้
ว้าว
เอาแบบนี้เลยเหรอ
ว้าว
นี่แหละมันยังแซ่บ
ตอนแรกนะคะบดมะนาวกับใบมิ้นท์นะคะ
เอา
แล้วก็ผสมโซดาขาวลงไป
ใช่ดีป่ะ โซดา
30 ml นะคะ หลังจากนั้นเติมโซดาลงไปนะคะ
เพราะว่ามันใส่น้ำตาลลงไปแล้วกันเนาะใส่แบบสีมันเพิ่มความหวาน
ใส่น้ำตาลด้วยนะ
อืม ต่อไปจำไว้นะคะหมอ
เอานั่งเล่นก่อนก็ได้
เราได้บาร์เทนเดอร์มาจาก
ทรง ห้ามใส่สไปซ์
หมอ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 ทรงจำไม่ได้ครูจำเอาค่ะ
กรุงเทพนะคะ มาส่ง
หมอทรงทำได้
เราต้องกินใส่สอันนั้นน่ะโซดา
นี่
พอตอนหมอ
โคเลโคเลหรือยังคะ
หมอทรงใส่
กำลังโคเล
อันนี้เราเริ่มโคเลแล้ว
ตามหมอ
จริงๆ ถ้าเป็นน้ำแข็งเกล็ดจะดีนะครับ
อ่า น้ำแข็ง
เพราะว่าโซดามันจะได้ลดปริมาณลง
ความเย็น อ่า
ทำให้รสชาติของเหล้าไม่เสีย
ว้า นี่คือเทคนิคนะคะ
โอเคเรียบร้อยเอา
แก้วน้อยอยู่ใส่แก้วน้อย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 
แก้วน้อย ไม่ต้องแก้วน้อยเดี๋ยวกิบกิบไปเลย
ได้เลยไหมคะ
เรียบร้อยแล้วครับผม
ว้าวอ้าว test ค่ะ มาค่ะ
เอาละใครจะคนเทส่
นี อ้าว test
อันซ่อนคนน่ะคน
ใครจะคนก่อนเพื่อนเอามาเลย
แก้วไว้นั่น
เป็นไงคะ
แซ่บปะ
เอาใส่อันนี้ก็ได้
เออ นั่นแหละสุเกะถูกต้อง
อ่า อ่าสเกะมาเริ่ม
อ่า
เอาละเอา
ค่ะ มาค่ะ
อันอันนี้เขาเรียกอะไรสุเกะส่วนนี้ไหม
อันนี้โมจิโต้ครับผม
มาเลยค่ะ
standard ทั่วโลก
ลูกตัวนั้น
ชื่อค็อกเทลก็คือโมจิโต้
แซ่บ
โมจิโต
โมจิโต้
โมจิโต
มันมัน
เออโยกแซ่บ
ต่อไปเช่าใส่ดีเด้อเบาหวานขึ้นแค่นี้นะ
มันมีหลายบ่หลายซื้อบ่
อ๋อ ใส่นี้แทนใช่ไหมคะ
เขาเอิ้นตามหยัง
กลมกลม
อันนี้อันนี้เป็น standard ค็อกเทลคลาสสิกทั่วไป
อันทั่วไปอืม
อ่า
ถ้าสมมุติว่าเราเพิ่มกลิ่นสตรอเบอรี่เข้าไปเราก็ใส่หัวเชื้อของสตรอเบอรี่กลิ่นของผลไม้ต่างๆแอปเปิลเนี่ยเข้าไปก็ได้ครับ
อ๋อ
อร่อยนะปลาตู้
โอเค
แม่บานเอาแม่ เอาแม่
ผ่านไหมคะ
เอาแม่เอ้ยอย่าเฮ็ดเฮีย
ไหนชิมสิคะ
มันจะเป็น flavor ของผลไม้ครับ
ถือเฮียหลานเฮียหลังนั่น
สามร้อยกว่าวันนี้เนี่ย
เจ้าของก้อนนั่น
คนใส่ใจบุญชิมสิคะ
แก้วดีใช่ไหมสามร้อย
ครับผมแก้วเดียวสาม
อ่า
โอ้โห
ร้อยสิบบาท
แต่เขาจะลิ้นดูตัว
โอ้
ต้องจิบจิบจ้ะ
ไหนสิคะคุณพ่อชิมเลยค่ะ
สะระแหน่กินสะระแหน่กินได้บ่นี่
ได้
กินได้หมดอะไรเนาะเป็นยาเนาะ
กินได้มันกินแล้วนั่น
ว่าว่าแค่นี้อย่าไปกินมันเอง
คนเอาซิมดูปะปู
มัน
น้อยๆก็ได้ตัว
ขยะ
เอามาใส่ซิมแม่
นี่ละ มันหายาก
เดี๋ยวจะสิเด้อบาทสิซื้อสารเหนียวไว้เด้อบาทนี่เด้อ
ซิมดูคือว่าหนึ่งอันบ่ เดี๋ยวเห็นต้นพี่งี้อยู่
แต่เนี่ยอย่าไปกินมันอยู่เมื่อแต่เนี่ย
บอกหมอส่งไว้เพราะว่าผู้ส่งเขาสิบ่อยู่แล้วบอกหมอส่งเกี่ยวเนี่ย
อืม
เป็นไงคะ
มาส่ง เมื่อใดมีปาร์ตี้
แล้วก็
ผ่านไหม
ได้ซื้อสารเหนียว
หาสารแหน่ตัว
โอเค
มา
สั่นมัน เปลืองแน่เปลืองแน่
ผ่าน
ใช้เก็บไว้เด้อหมอส่ง
แซ่บก็หมอส่งสิบเท่า
ว้า
มันหาสารแหน่